แม่ไม่ใส่วุ้นเส้นนะแม่
จำ
ยำแต่เครื่อง
จ้า
เอาจานรองแม่มีจานรองแม่มีจานรองบ่
จานรอบอก
กำลังเอาไปจ้า
เอาก่อนไม่ดี
จานหน่อย
เอาไปเลยจ้ะนะ
โอ้ยเนาะ
มันก็หลุดลงมาสิจัง
มันไม่ได้ผมไว้ขนาด
อืม
ไม่ผมไว้
ขจัดมันขจัดมัน
นั่งเมื่อมือยังคำไม่วัน
ขจัดมันดิ
มันมือยังทำสิ
สองหัว
ก็จะให้แม่มึงสวยแล้วนะ
ขจัดมันคือสลับป้าขจัดกี่ข้างเนี่ยตัวแต่ว่าไฟดับนู่นนี่นั่นก็ได้
ก็ตัดสินใจซื้อเสื้อเลยไส้กันเป็นแบบ
อุ้ยฮะ
แม่
ตู้ใส่มาหั่นน่ะ
ก็มันบาร์บ้านไปไง กินกินเดียวนะ
เอาเผ็ดๆนะจ้าให้ปากมันเวอร์กว่าเก่าเลยอีบีนะ เอาเผ็ดๆให้ปากมันเวอร์กว่าเก่าปากมันยังเวอร์อยู่เร็ว
ว่า
ป้าที่เผือกค่ะ
ที่ตัว
หัวมันใจออกมาแล้ว
อืม
ซี่กันเลยนะ
ไอ้โก้งเสีย
อะไร
เป็นหยอกแต่มึงหัวเลยบอกหรือว่ามันหาไป
ไม่ได้อีฟอมเต้นที่กับกูที่พ่อเรียกกูแล้วอะ
เราเป็นผู้น้อยอะไรสิ
มาเรียนอยู่เจ้าปี
อะไร
ตะมอนจะ
ซอสพริกญี่ปุ่น ยายเบนเอาซอสพริกมาให้หน่อย ยายเบน
เสียงเสือ
ยายเบนลวกนี้ให้หน่อย
ถ้ามันจ๋าใช้ไปก่อน
ปรีตนะฮะ
แม่เราอีสานประกอบตัว
ปรากฏเนี่ย
ประกอบไปที่เลย
เห็นอยู่เมื่อคืนนี่เห็นคลิปเขาออกมาอยู่
สวยนะแม่เนาะ
ที่น้ำตาลน้ำตาลไป น้ำตาลหรือน้ำหวานอะ
น้ำตาล
น้ำตาล
ตาล
เออตาล ซอสพริกแม่เอาใส่ไปนี่
ยา
ใส่ซอสพริกมันยังมันยังสวยได้เก่ง ไม่เป็นพอยางเอามา อุ้ยมีแต่เครื่อง อุ้ยเลิศอ่ะ เป็นแต่แซ่บท่านี่ไหม
เป็นหาซื้อนั่นซื้อนี่หาเตอร์เศร้า
แกเบิ่งในเพียง
เอาผักไหม
กินน้ำเป็นอะไร
ฮะ
กินน้ำ
เมื่อย เขาต้องไป ทำอะไร
อุ้ยเลิศนะ
เสียงเสียง
เดี๋ยว ไม่เป็นผักขึ้นฉ่ายโรยหน้าก่อนนะคะ ขึ้นฉ่ายโรยหน้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวรถแกงวะ
เราเก่งว่ะ